นะคะใบนี้ค่ะรหัส เก้าเก้าสองศูนย์ นะคะ เก้าเก้าสองศูนย์ อ่ะ เก้าเก้าสองศูนย์ ค่ะ ตัวนี้ฐานกระเป๋าของเขาค่ะอยู่ที่ สิบ นิ้วครึ่งนะคะ ความสูงค่ะอยู่ที่ ห้า นิ้วครึ่ง และความหนาค่ะอยู่ที่ สี่ นิ้วครึ่ง ลักษณะทรงเป็นงานทรงแบบ นี่แนวนอนแบบนี้นะคะ แล้วก็ฐานเนี่ยคือเป็นสี่เหลี่ยมเป๊ะแบบนี้เลย เพราะฉะนั้นใส่ของจุแน่นอนนะคะ ฐานของเขาตัวนี้เสริมแข็งไว้ให้ แล้วก็ปักหมุดสี่ตัวค่ะ ตัวกระเป๋าสีล้วนทั้งใบ เพราะฉะนั้นตัวนี้น่ารักมาก สายสะพายมีให้สองเส้น สายเส้นที่หนึ่งเป็นความยาวสายแบบสะพายเข้าไหล่นะคะ กัญญาสูง หนึ่งร้อยหกสิบสาม เซนค่ะ ฐานกระเป๋าจะอยู่ที่เอวสะดือพอดีเป๊ะเลยเนาะสำหรับสายเส้นที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นงานสายที่ปรับสั้นยาวไม่ได้นะคะ ความยาวจะ fix เลยเนาะ แล้วก็สายอีกเส้นหนึ่งจะเป็นงานสายสะพาย cross body ซึ่งปรับสั้นยาวได้ ลักษณะการใช้งานตัวกระเป๋ารุ่นนี้คือเรียบง่าย ซิปเดียวด้านบน เปิดไปสามช่องค่ะคุณพี่ หนึ่งซิปสามช่องเนาะ ช่องใช้งานคือเยอะจุใจ หนึ่ง สอง และสาม อ่ะคุณพี่ หนึ่ง pocket หนึ่งซิปล้วงหลัง ช่องตรงกลางจะเป็นช่องกว้างนะคะคุณพี่สามารถใส่กระเป๋าสตางค์ยาว แปด นิ้วก็ได้ แปด นิ้วครึ่งก็ได้ ใบที่กัญญาทดลองให้ดูเป็นกระเป๋าสตางค์ยาวมาตรฐานเนาะไซส์เจ็ดนิ้วครึ่งคือใส่หลวม ร่มพับสั้นใบนี้ยาว คันนี้เนาะร่มคันนี้ยาว แปด นิ้ว คุณพี่ก็ใส่ได้เนาะนะคะ ช่องล้วงด้านหน้าด้านหลังใส่ของจุกจิกเพิ่มเติมได้นะคะ รูดซิปปิดทรงจะเป็นงานสามเหลี่ยมแบบนี้ที่ด้านข้าง คุณพี่เดี๋ยวกัญญาลองสะพายสายยาวให้ดูสำหรับตัวนี้ค่ะสะพายได้ทั้งสายสั้นและสายยาวพร้อมกัน สายสะพายยาวกัญญาแกะให้ดูก่อน เป็นงานปรับสั้นยาวได้นะคะ ปรับแบบตัวเลื่อนเป็นลักษณะงานหนังตัดเย็บสองหน้าแบบนี้นะคะอะไหล่เป็นสีทองทั้งชุดค่ะ หางซิปเป็นหางสีทองปั๊มแบรนด์นะคะ สายสะพายยาว cross body นะคะ ปรับสั้นยาวได้ทุกขนาดนะคะ รหัส เก้าเก้าสองศูนย์ ค่ะคุณพี่ตัวนี้สีพร้อมส่งค่ะ สีที่หนึ่งคือเหลืองเนาะ เหลือง สีถัดไปค่ะคุณพี่ มิ้นท์ค่ะ มิ้นท์ มิ้นท์นะคะ ตามด้วยส้มค่ะคุณพี่ส้มค่ะ นะคะ ตามด้วย ชมพูค่ะสายหวาน รุ่นนี้เป็นรุ่นยอดฮิตนะคะ ใช้งานดีแล้วกัญญาก็ขายดีมากๆด้วย เมื่อกี้ลืมให้ดู ด้านหลังมีช่องซิปด้วยนะคะ บัตรจอดรถคีย์การ์ด บัตรรถไฟฟ้าค่ะ ยาดมยาอมยาหม่องค่ะ ใส่ได้ทั้งหมดเนาะ ตามด้วยสีถัดไปค่ะ แดงค่ะคุณพี่ แดงนะคะ แดง ตาลค่ะ เก้าเก้าสองศูนย์ ตาลได้เลยนะคะ ไม่ต้องพิมพ์คำว่าน้ำเนาะ เก้าเก้าสองศูนย์ ตามด้วยตาลได้เลย เก้าเก้าสองศูนย์ ตามด้วยดำค่ะ ใครที่จะ ซี เอฟ ในไลฟ์นะคะ ระบบดูดอัตโนมัติเรียบร้อย สำหรับใครที่ ไม่สะดวกคุณพี่เดี๋ยวแคปหน้าจอคุยกับน้องแอดมินได้